ยศจันทนาเสีวีครับยินดีที่ได้พบกับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะฮะเมื่อ4ปีที่แล้วนะว่า4ปีที่แล้วเนี่ยผมเจอธุรกิจมหาศจร,รย์ก็เจอธุรกิจอินดีมได้มืโอ,อกาสไปพบกับสุภาพบุรุษท่านนั้นนะฮะที่ RCA จริงๆใช่ไหมครับออฟฟิศอยู่ตรงนั้น,นะฮะทุกคนตีความไปยังไงกัน ก็ไปที่ออฟฟิศของทางพี่ก้องนะครับได้มีการพูดคุยกันตอนนั้นนะฮะผมไม่ได้มีความฝันอะไรมากมายนักเลยเพราะว่าวันที่ผมเริ่มต้นทําธุรกิจอินดีมคือวันที่ชีวิตของผมไม่มีหวังเหลืออีกแล้วมันหมดหวังทุกอย่างนี่สิ่ที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวกับลูกกับบ้านกับรถฮะไม่มีไม่ไม่มีอะไรดีเลยไม่มีอะไรดีเลยจริงๆ ตอนนั้นคือหวังแค่ยอย่างเดียวว่าอะไรก็ได้งานอะไรก็ได้ที่พอจะปลดหนี้เราได้พอจะช่วยให้เมียเราภรรยาของเราไม่ต nah ิดคุกถึงแม้ใจจริงของเราก็ไม่อยากให้ภรรยาติดคุกอยู่แล้วฮะกำลังจะดีแล้วเชียวฮะก็มันมันเป็นความเครียดครับตอนนี้เราเอามาคุยกันนะมันสนุกฮะแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยคืออีกไม่กี่เดือนเนี่ยภรรยาต้องต้องไปอยู่ห้องขัง ทั้งที่เป็นฝีมือการสร้างหนี้จากผมมันไม่ดีเลยเราพยายามมองหาโอกาสครับว่าจะมีที่ไหนบ้างที่จะทําได้ของผมอาจจะไม่เหมือนหลายๆท่านตรงนี้นะครับตรงที่ว่าผมมีความเชื่อในธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ผมอายุ17ปีครับครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายมีความศรัทธาในมันมีความเชื่อและก็ศึกษาทาธุรกิจเครือข่ายมาตลอดฮะ ก็นั่นแหละครับทามาตลอดเจอหลากหลายธุรกิจเจอหลากหลายบริษัทแล้วก็สุดท้ายเมียก็จะติดคุกสุดท้ายแล้วมันดีไหมวะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสงสัยใช่ไหมผมก็สงสัยครับสงสัยในในทิศทางของตัวเองว่าตกลงที่เราเชื่อและศรัทธาในสมัยเด็กๆมันจริงเหรอมันทําให้เราล่ํารวยได้จริงเหรอมันให้เรามันให้ชีวิตอิสระเราได้จริงหรือเปล่าที่เขาบอกกันว่ามีแพสซีบินคำอะ่ะจริงเหรอวะ คือมันเป็นอย่างนั้นหมดเลยครับเพราะว่าไม่เคยเจอทําตั้งแต่อายุ17 17นี่คือผมเป็นวิทยากรการตลาดนะฮะผมเป็นวิทยากรฝ่ายการตลาดของบริษัทจากอะไรนะไต้หวันฮะจากไต้หวันครับก็ก็ทำมาเรื่อยๆครับเป็นสมาชิกเป็นอะไรตอนน่อมีอะไรแล้วก็ไม่เคยประสบความสําเร็จผมตกผลึกเพียงแค่ยอย่างเดียวครับตอนนั้นไม่เคยเจอโอกาสที่เป็นของเราจริงๆ ไม่เคยเจอธุรกิจที่ตอบโจทย์เราได้จริงๆไม่เคยเจอทีมผู้บริหารที่ตรงจริตกับเราจริงๆครับสำหรับท่านที่เพิ่งเคยเจอผมครั้งแรกการแต่งตัวแบบนี้กับผมเนี่ยเป็นอะไรที่อึดอัดมากเพราะว่าพี่ๆน้องๆที่รู้จักผมหลายๆคนไม่เคยเห็นผมแบบนี้เลยเพราะตัวต,วตนหลของเราไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็มีไม่กี่ที่ครับที่ตัวตนของผมจะได้รับการยอมรับในธุรกิจนั้นๆโชคดีมากๆครับ4ปีที่แล้วได้มีการคุยกับทีมผู้บริหารแล้วเขาไม่กังวลกับตัวตนผมเลยก็อาจจะเพิ่งจะรู้ครับจากวันนี้นะครับว่าพี่ก้องมีปัญหากับแว่นตาสีเหลือง <S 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 แค่นั้นแต่แต,แต่ตอนนั้นไม่รู้นะฮะแล้วผมก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลย เมื่อสี่ปีที่แล้วตอนที่เป็นหนี้หน้าตาผมเป็นยังไงท่าทางบุคลิกวิธีการพูดเป็นยังไงวันนี้ผมก็เป็นแบบนี้ไม่เปลี่ยนไปเลยครับแม้แต่อย่างเดียวแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผมไม่มีหนี้สินเหลือแล้วครับไม่มีหนี้สินแม้แต่บาทเดียวบ้านที่มีทั้งบ้านใหญ่บ้านเล็กคือผมมีบ้านหลายหลังมีนั่นไงกะและเชียวต้องคิดกันอย่างเงี้ย คือบ้านอ่ะบางทีมันก็สร้างใหญ่สร้างเล็กในนุชเข้าใจไหมฮะ,ะก็บ้านทุกหลังเราสร้างด้วยเงินสดหมดเลยรถทุกคันเราซื้อเงินสดหมดเลยเราเราเราไม่ได้เป็นหนี้อะไรอีกเลยรายได้รวมที่เราได้จากธุรกิจอินดีมทั้งครอบครัวนะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นด้านหลังก็คือ30ล้านถึงจะอยู่ตำแหน่งนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ารายได้รวมที่เกิดขึ้นจากทั้งครอบครัวเลย ทุกข้อของรายได้โบนัสเลยรวมแล้วตอนนี้อยู่ที่62ล้านบาทครับผมสังเกตไหมครับพี่พี่น้องๆถึงหน้าตามันจะไม่ให้ว่ามึงเป็นคนรวยแค่ไหนมันก็รวยได้ครับเช่นเดียวกันกับพี่พี่น้องๆครับพี่อาจจะเริ่มต้นธุรกิจอินดีมจากความฝันเล็กๆแบบเดียวกับผมแค่ต้องการปลดหนี้แค่ต้องการมีรายได้เพิ่มอีกสักหน่อยนึง แค่อยากจะปิดหนี้บ้านหนี้รถอยากจะปิดหนี้กู้สากลเออบางทีเราไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยนะฮะแต่ความมหัศจา์ของธุรกิจคาแรคเตอร์ของทีมผู้บริหารความสามารถของทีมผู้บริหารกับความเอาจริงเอาจังของตัวเราเองนั่นแหละมันขยายความฝันของเราขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยพี่อาจจะแปลกใจด้วยซ้ําไปว่าปลายทางของพี่ที่นั่งอยู่หลังห้องตอนเนี้เหมือนที่พี่ได้ยินมิเรเน่หลายท่านแบ่งปันครับสองปีที่แล้วครับ งานแบบนี้เหมือนกันอยู่ท้ายห้องครูกไก่บอกชัดเจนเลยถ้าจะเอาจริงสักอย่างวันนี้ครูกไก่นั่งอยู่หน้าห้องสุดตบมือให้ครูกไก่นะครับผมอยากผมอยากพูดแบบนี้กับพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเลยและผมก็อยากพูดแบบนี้กับพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเช่นกันอย่าคิดว่าตรงนี้ไม่เหมาะกับตัวเองครับอย่าคิดว่าตัวเองมีความสามารถน้อยกว่าคนที่อยู่ตรงนี้ ไม่แน่หรอกครับวัดกันตัวต่อตัวพี่อาจจะเก่งกว่าพวกผมก็ได้ซ้ำแปเพียงแต่ว่าพวกผมได้รับโอกาสและก็คว้ามันไว้แล้วก็ลงมือทําทันทีแล้วก็ทํามันแบบตะบ,บี้ตะบันทาผมพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งครับที่อยากจะเอาเวทีตรงนี้บอกกับทุกๆคนด้วยความที่ทําธุรกิจเครือข่ายมาตลอดตั้งแต่เด็กๆจนโตจนปัจจุบันนี้อายุ25แล้วลนะฮะก็ เหมือนไม่เชื่อ<笑><笑>ฮะ,ฮะก็พิสูจน์แ้หมดแล้วครับปลดหนี้ได้จริงถ้าคุณเจอบริษัทที่ดีพอมีแผงนงารตลาดที่ยอดเยี่ยมพอมีความเป็นไปได้ในธุรกิจนี้จริงๆคุณร่ำรวยได้จริงๆแต่มีอยู่อย่างหนึ่งฮะที่ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆน้องๆในธุรกิจเครือข่ายในอุตสาหกรรมเครือข่ายทั่วประเทศ าพิสูจน์กันหรือเปล่าแต่ผมพิสูจน์แล้วฮะโดยความที่ตัวผมเองเนี่ยได้ทดลองดูนะฮะแพสซีบินคัมมีจริงหรือเปล่าสงสัยไหมครับสงสัยนะเราเคยทำธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วก็เข้าไปทำเพราะอยากจะได้แพสซีบินคัมผมบอกเลยครับถ้าพี่อยากได้แค่แพสซีบินคัมพี่ไม่ต้องทำเครือข่ายครับพี่แค่แก่ พี่จะได้เดือนละ600ฮะจนกว่าจะตายครับแพ้สีบไหมครับแพ้สีฟฮะแต่ <c oughs> จริงพี่แต่ธุรกิจเครือข่ายให้แพ้สีฟที่แม้สีฟครับแพ้สี่บินคำที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและไม่ให้เรากลับไปเป็นหนี้คือมันต้องมากพอด้วยไม่ใช่เดือนละ600ฮะ ผมอย่างที่ผมเรียนครับผมไม่มั่นใจว่าพี่ๆน้องๆในอุตสาหกรรมเครือข่ายบริษัทอื่นๆต่างๆเคยทดลองไหมแต่ในอินดีมผมทดลองแล้วผมทําอินดีมเต็มที่สองปีตั้งแต่วันแรกเลยนะจนถึงวันนี้สองปีผ่านไปทําแบบขออภัยครับสุดตีนะ่ะฮะไอเป็นเลือดอะขับรถพังเป็นคันอะอย่างนั้นเลยสองปีแล้วผมก็หยุดในวันที่หยุด ผมมีรายได้เฉลี่ยเดือนละหนึ่งล้านบาทจากอินดีมนั่นคือวันที่ผมหยุดนะ,ะคิดกระใจฟูแล้วไปถ้าเป็นกูกูจะหยุดไหมแล้วผมหยุดจริงๆฮะหยุดเลยพิสูจน์ในสิสิ่งที่พ่อกับแม่ผมเชื่อสิ่งที่ผมและครอบครัวผมเชื่อมีจริงไหมในธุรกิจเครือข่ายเพราะผมเห็นพี่ๆหลายๆคนสำเร็จในหลายๆบริษัทและก็ยังไม่เคยเห็นเขาหยุด ผมก็ยังเห็นเขาออกมาทํางานเต็มที่เหมือนเดิมงั้นผมขอทดลองหยุดเลยหยุดแบบหยุดจริงๆไม่ออกไปสปอนเซอร์ใครไม่ออกมาส่งต่อไม่อะไรเลยฮะมีหน้าที่แค่เข้าไปดู Facebook ของพี่ๆน้องๆครับโทรศัพท์คอยแซล์ให้กําลังใจคอยไปเที่ยวต่างประเทศทุกทริปที่บริษัทจัดแล้วผมได้ได้ทริปผมก็ไปในจังหวะที่หยุดครับพี่น้องมหัศจรรย์มาก ก่อนหยุดผมมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทตอนที่หยุดไปสองปีเต็มๆสองปีเต็มๆผมก็ยังคงมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาททุกเดือนติดต่อกันมาอีกสองปีครับพิสูจน์แล้วฮะหยุดได้อะแต่สิ่งที่เจอหลังจากนั้นคืออะไรรู้ไหมไม่สนุกครับไม่เคยเป็นคนรวยมาก่อน ไม่เคยเป็นคนรวยมาก่อนทำตัวไม่ถูกออไม่รู้ว่าต้องซื้ออะไรถึงจะถึงจะแบบเหมาะสมกับฐานะเราฮะต้องแต่งตัวยังไงต้องต้องมีบ้านยังไงรถยังไงไม่รู้ครับเขาบอกว่าต้องมีเบนซ์เอาวะซื้อเบนซ์ไปซื้อเบนซ์มาคันหนึ่งอันนี้อันนี้ไม่ใช่แบบบอกพี่ๆน้องๆว่าอย่าซื้อหรือว่าซื้อแล้วมันดีอะไรนะนี่มุมมองส่วนตัวผมก็ไปซื้อเบนซ์มาเขาบอกว่าผู้สาเร็จต้องมี ทุกวันนี้ครับเป็นเบ้นที่ประหยัดน้ํามันสุดๆเลยอ่าเบ้นผมอะ่ะประหยัดน้ํามันมากไม่ใครบอกว่าเบ้นกินน้ํามันไม่จริงฮะโอ้ของผมนี่ซื้อมาแล้วสองปีเติมน,น้ํามันไปสามครั้งประหยัดน้ํามันมากขับไปทั้งหมดสองร้อยกว่าโลขับขับจากบ้านไปโชว์ไอ้ไอ้ที่มันเซอร์วิสแล้วก็ขับกลับรวมทั้งหมดสองร้อยกว่าโลสองปีคือสุดท้ายฮะ ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทํำยังไงเอาสร้างบ้านแล้วกันพวกเราอเมื่อก่อนอยู่บ้านลังสิทธัญญะคลองสองเป็นทาวน์เฮาเอาวะเริ่มจากหลังนี้ก่อนซื้อมาสิบเปีละรีโนเวทบ้านใหม่หมดไปล้านห้ารู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากอะ่ะงั้นไปซื้อที่ดินที่เชียงใหม่สร้างบ้านอีกหลังหนึ่งพอสร้างบ้านหลังนั้นเสร็จที่ดินฝั่งตรงข้ามว่างไม่มีใครอยู่ ซื้อที่ดินฝั่งตรงข้ามสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งอุ้ยข้างๆก็ไม่มีใครซื้อซื้อที่ดินข้างๆสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งอุ้ยข้างๆก็ยังว่างกูซื้ออีกสร้างอีกหลังหนึ่งน้าหมันไส้ไหมครับผมยังหมันไส้ตัวผมเองเลยฮะมึงจะรวยไปแล้วแต่ประเด็นคือมันไม่มีใครให้คําแนะนําครับว่าสุดท้ายแล้วที่เราพยายามสรรหาความสุขเข้าตัวเองอะ่ะมันขาดไปว่ะมันขาดไปอะ่ะ มันไม่ใช่แค่การซื้อของที่อยากได้มันไม่ใช่แค่การได้นอนในเวลาที่อยากนอนมันไม่ใช่แค่การแบบได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้หรือไปเที่ยวต่างประเทศที่อยากไปเที่ยวมันมันเป็นแค่ที่ผมรู้สึกผมขาดคือเพื่อนขาดเพื่อนขาดคนมามาแชร์เรื่องแบบนี้ด้วยกันน่ะเฮ้ยสมมุตินะคอลินนี่ไปกินข้าวที่ฮ่องกงตอนเช้าตอนเย็นกลับมาทำงานต่อเมืองไทย คือนึกภาพอย่างนี้ออกไหมถ้าผมไปทําเรื่องแบบนี้คนเดียวมันก็เหงาอ่ะเอ,อไปคุณนุชไปญี่ปุ่นกันออไปกันสองคนแต่ถ้าเกิดเฮ้ยพวกเรามีแล้วแน่ไปญี่ปุ่นกันเหมาไปเลยเลยลำหนึ่งไม่จาเป็นต้องรอบริษัทจัดทริปอะไรเรามีสตังค์อ่ะเรารวยอ่ะมันเหงาฮะก็เลยเป็นที่มาว่าทําไมเดือนที่แล้วผมถึงออกมาประกาศว่าผมขอกลับมาทําอินดี้มีครั้งหนึ่ง ผมอยากจะนำพี่พี่น้องน้องทุกคนให้ประสบความสำเร็จเท่ากับที่ผมได้ผมอยากจะให้พี่พี่น้องๆทุกคนได้สัมผัสชีวิตแบบที่ผมได้ใช้ผมอยากจะให้ให้ทุกคนน่ะไม่ต้องมีหนี้สินไม่ต้องไปกังวลอะไรอีกแล้วครับให้สง่างามตามมุมของตัวเองแต่ว่าอย่าหยุดทำครับอย่าหยุดทำเลยมันเหงามันเหงาจริงๆ พี่พี่น้องน้องของเราอยู่ตรงนี้เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ครอบครัวเราที่เป็นครอบครัวการทำธุรกิจของเราอยู่ตรงนี้ฮะวันนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นเริ่มได้สัมผัสเงินแล้วรู้สึกว่าตัวเองเริ่มสำเร็จเริ่มได้วันละ4ี่ร้วันละ4 0 0พันวันละหนึ่งวันละสอง0 0ละวันละนะแล้วรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จเลยค่อยๆแผ่วถอยออกจากธุรกิจผมบอกเลยครับว่าปลายทางพี่ก็ต้องกลับมาอยู่ดีเพราะพี่จะเหงา เพราะฉะนั้นฮะอยากจะฝากกันเอาไว้ในวันนี้ครับเส้นทางที่ผมเดินเป็นเส้นทางคนธรรมดาแต่อยู่ในบริษัทที่พิเศษเนี่แหละเรื่องที่ยอดเยี่ยมผมมีความสามารถแบบนี้มานานมากแล้วตั้งแต่อายุ17วันนี้ผม44ทําไมผมพึ่งมาสําเร็จแค่4ปีสุดท้ายนี้4ปีหลังนี้บอก4ปีสุดท้ายไม่ได้ผมยังไม่รีบไปไหนทำไมผมทำไมผมพึ่งจะมาสําเร็จใน4ปีท้ายนี้ เพราะผมไม่เก่งแล้วก่อนหน้านี้ไม่เซตผมไม่ดีเหรอไม่เกี่ยวฮะเพราะก่อนหน้านี้อินดีมยังไม่เกิดครับก่อนหน้านี้ยังไม่มีอินดีมเท่านั้นเองถ้าอินดีมเปิดตั้งแต่ผมอายุ17นะฮะป่านนี้ผมหยิงแล้วผมจะหยิงมากเพราะผมจะรวยมากฝากเอาไว้นะครับมุ่งมั่นลงมือทำํำไม่ต้องสง่างามตามใคร ไม่ต้องไปแข่งกับใครไม่ต้องรวยแข่งกับใครแค่ล้วงกระเป๋าแล้ว,วควักออกมาเนี่ยมีเงินให้ครอบครัวได้ไม่ขาดก็สมบูรณ์แล้วครับชีวิตเรายศจันทนาเสวีขอบคุณมากครับ